สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูเทอร์โมสตัทตัวนี้นะครับว่า เขาเสียหรือใช้ได้นะครับ ก็วิธีการเช็คก็ ผมจะใช้มิเตอร์เข็มตัวนี้เช็คนะครับ โดยที่ ตั้งค่าของมิเตอร์เข็มมาที่ R คูณ 10 นะครับ เป็น ย่านที่สูงสุดเลยครับ ก็จะเช็คดูว่าถ้ามีการ ตั้งเป็น R คูณ 1แล้วกัน เพราะว่าตัวย่าน R คูณ 10 ค่อนข้างที่จะสูงแล้วเราก็ zero เข็มนะครับ ดูว่า เข็มตีขึ้นไหมนะครับ เหมือนกับการเชื่อมกันไหมนะครับ แล้วเราจะมาเช็คดูทีละขั้นตอนก็คือเอาหัว เข็มมิเตอร์ จ้ำฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับขั้วบวกขั้วลบด้านใดด้านหนึ่งเพื่อเป็นสะพานไฟนะครับนี่ฮะเช็คดูแล้วมันก็มีเข็มตีขึ้นนะครับ แสดงว่าการเชื่อมต่อของเทอร์โมสตัท ที่ ตัดความร้อนของอุณหภูมินะครับ ก็ยังใช้งานได้ตามปกติครับ ก็เราก็เช็คดูตาม ขั้นตอนนะครับ ถ้าเขายังไม่เกิดความร้อนตัว เขาเรียกว่าตัว spark หรือสะพานไฟก็ยังสามารถเชื่อมต่อกันอยู่ เราก็สามารถที่จะเช็ครู้ว่าเทอร์โมสตัทตัวนี้เสีย หรือว่าใช้งานได้ตามปกติไหมนะครับ นี่คือการเช็คเบื้องต้นนะครับ เราก็จะเช็คอยู่ประมาณนี้ครับ จ้ำสองฝั่งสองขั้วนะครับขั้วใดขั้วหนึ่งก็ได้ ไม่ว่าด้านซ้ายด้านขวาได้หมดนะครับ เพียงแต่ว่า ตัวเทอร์โมสตัทไอตัวกำหนดตัวนี้มันจะเป็นตัวสะพานไฟนะครับ เพื่อให้เราสามารถ เอาไปใช้ประโยชน์ในการตัด เวลาเกิดความร้อนนะครับ นี่ตัวอีกตัวหนึ่งผมก็จะเช็คเท่าๆกัน คือมันมา ใน หลอดเดียวกันก็จะเช็คเหมือนกันนะครับ ก็ระหว่างที่เช็คเราก็มองเห็นที่เข็ม หน้าปัดของมิเตอร์เข็มนะครับเขาก็จะมีการสวิงขึ้น ส่วนการสวิงขึ้นอย่างนี้แสดงว่าหน้าสัมผัสของเขา มีการสัมผัสที่ดีนะครับ แล้วก็ไม่จากออก ถ้าเกิดความร้อนเมื่อใดเมื่อนั้นเขาก็จะค่อยๆโก่งตัวแล้วก็ดันไอตัว หน้าสัมผัสหรือว่าตัวสะพานไฟหลุดออกจากกัน ก็ทำให้เกิดอาการ ปิดสวิตช์เหมือนปิดสวิตช์นะครับ เกิดความร้อนสูงเขาก็จะปิดสวิตช์จากการปล่อยกระแสไฟไปหาตัว วัสดุต่างๆ ที่เราเอาไปติดตั้งนะครับ อาทิเช่น เป็นเตาอบไมโครเวฟนะครับ ในช่วงที่เขาเกิดความร้อน มากตามที่สเปคของไมโครเวฟ กำหนดอยู่แล้ว ตัวเทอร์โมสตัทตามอุณหภูมิที่ระบุไว้ก็จะสามารถที่จะตัดลงได้นะครับ นี่ตั้ง ย่านมาแล้วเราก็มา zero เข็มนะครับ ลองดูว่า เข็ม สองตัวนี้จ้ำกันเข้าแล้วมันจะเป็นสะพานไฟนะครับเหมือนช็อตถึงกันหรือว่าเป็นสายเดียวกัน ก็ลักษณะเดียวกันครับเวลาเราไปเชื่อมกับเทอร์โมสตัทก็จะเป็น อาคารเดียวกันเหมือนเป็นสะพานไฟให้กับ สัญญาณหรือว่าเป็นกระแสเชื่อมโยงถึงกันก็เป็นสะพานไฟให้กันและกันนะครับนี่ฮะผมจะเช็คดูอีกรอบหนึ่งนะอีกตัวนี้ ลองดูนะครับเราจะจ้ำทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราสามารถเลือกได้ว่า เราจะเอาด้านแดงด้านไหนอยู่ฝั่งไหนก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเอาแค่เป็นสะพานไฟให้รู้ว่าไอ้ตัวเขาได้เชื่อมโยงถึงกันนะครับ ตอนนี้ก็ จำดูแล้วก็ เป็นในลักษณะที่มองเห็นนะครับจะสังเกตที่เข็ม มิเตอร์นี่นะครับเดี๋ยวผมจะจำให้ดูนะฮะเข็มเขาก็ จะพุ่งขึ้นนะฮะเข็มก็จะกระดิกขึ้นมาทางขวามือนะครับ ว่า ตัว ที่จะใช้อยู่นี้มันก็จะส่งสัญญาณครับ หัวเข็มทางฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาก็จะเชื่อมโยงถึงกัน และเข็ม ที่เป็นย่านของ จอ หน้าปัดก็จะกระดิกขึ้นอย่างนี้นะครับกระดิกขึ้นตามที่เราสัมผัสนะฮะนี่ฮะมันก็กระดิกขึ้นแสดงว่า2ตัวนี้ใช้ได้เช่นกันนะครับแล้วก็อีกตัวนี้ก็เป็นสะพานเชื่อมถึงกัน โดยที่ว่าเขายังไม่จากกัน ในกรณีที่จะจากกันได้ต่อเมื่อเอาไป ติดตั้งกับอุปกรณ์ที่เกิดความร้อน ตามสเปคที่ระบุไว้ก็จะเกิดความร้อนในการโก่งตัวของ สะพานไฟอยู่ด้านในนะครับแล้วก็จะดีดสัมผัส ที่แนบติดกันก็จะจากกันแล้วก็ตัวกระแสไฟก็ไม่สามารถไปสู่อุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้งาน